สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ Nong Wray ก็พาทุกคนนะคะมา เพนที่วัดบ้านโนนทองกันนะคะตอนนี้ก็นี่ค่ะทุกคนคะก็ พามาดูนะคะ ร่มรื่นมากๆนะคะทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถนะคะก็เยอะมากๆเลยนะคะกว้างเลยนะคะทุกคนคะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินนำ ข้าวปลาอาหารนะคะไปใส่ร่วมกับ ทุกคนนะคะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้กันก่อนนะคะก็เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ปล่อยมือมากัน นี่นะคะ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคนตอนนี้ก็ รถก็เยอะมากๆเลยนะคะ น่าจะวันนี้ก็น่าจะมีผู้คนมาทำบุญกันเยอะเหมือนกันนะคะ ไปเมื่อครั้ง โน่นนะคะเราก็จะไปกันที่ศาลานะคะเพื่อที่จะนำข้าวปลาอาหารไปร่วมทำบุญนั่นเองนะคะ ถ่ายหน่อยค่ะ
ถ้าเขาก็อยู่ข้างใน ไปปัจจุบันโอ้
ไปลูกเดิน
กันเป็นระเบียบด้วยนะคะไม่แย่งกันนะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ขออนุญาตดูครับ โรงทานนะครับก็
เจอกันอีกแล้ว
เอาแจกไปเลยนะครับผ้าหลวงพ่อท่านนี้นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ เข้าเป็นแถวนะครับ เพื่อความ ดูแลสวยงามนะครับ เพราะว่าให้ได้รับประทานกันทุกคนนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ ครับสำหรับข้างบนนะครับถ้าที่ท่านที่จะทำโรงทานแล้วก็แจกพ่อแม่พี่น้องข้างบนนะครับ ก็ แจกได้เลยนะครับ ครับก็ขอบคุณโรงทานทุกโรงทานนะครับที่มาร่วม วันนี้นะครับ อะไรครับมาถ้าท่านอยากจะ
แม่สันศรีตะแก่นะคะ จากนนสวรรค์100 บาท คุณบัวผันศรีตะแก่จากนนสวรรค์100 บาท คุณเสมอมณีศรีนะคะ จากบ้านนนสวรรค์100 บาท คุณถนอมสุริยานะคะ จากโคกตะเคียน200 บาท
เดี๋ยวเราไปรับขนมจีนกันเถอะ
นางลำดวนเปรียบยอดยิ่งนะคะ
ตอนนี้เราก็มาเดิน
จากนนสวรรค์คุณโชคชัย100 บาท
รับนะคะของในโรงทานค่ะ
นางวรรณาเจริญรำนะคะ จากไทรงาม100 บาท นางทวีเชื้อสะอาดจากไทรงาม100 บาทนะคะ นางลำดวนศรีมหาพรหมจากบ้านไทรงาม50 บาท คุณจีรศักดิ์แซ่ลอและครอบครัวจากบ้านจาน120 บาท นางสมกาสอนสุจันทร์พัสดานะคะจากสว่างนิยม100 บาท คุณพ่อเลิศสายสอนจากไทรงาม100 บาท คุณสมพิธี100 บาท คุณสมใจพานทองจากโคกตะเคียน50 บาท เด็กหญิงธนัญญาดาวทองนะคะจากโคกตะเคียน50 บาท คุณสมนึกศรีวงศ์นะคะจากบ้านกู่100 บาท คุณสุดใจ
แม่นก
นะคะจากไทรงาม100 บาท คุณไพศาลเพียงสิทธิ์นะคะจากบ้านจาน
ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้ว ขอบคุณค่ะ
นะคะจากบ้านจาน 100 บาทนะคะ
ถอยถอยลูกถอย
คุณไพฑูรย์ค่ะ คุณระเบียบคิดงามจากพักโลกนะคะจากโคกตะเคียน100 บาท คุณพนจำปาคำมั่นโคกตะเคียน100 บาท คุณระพีพรสมนิยม จากโนนจานนะคะ100 บาท คุณสมยงเลิศจากไทรงาม40 บาท
ครับผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่มาส่งมาแล้วก็ ร่วม งานที่กับพี่น้องนะครับจำนวนเงิน1,000 บาทนะครับขอบคุณโรงทานแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออภัยนะครับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นหวัดนะครับก็ อาจจะไม่พูด แต่ที่สำคัญนะครับประชาสัมพันธ์ในงานที่ร่วมตั้งแต่ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับในโอกาสนี้นะครับที่รับประทานอาหาร วันนี้ไปกับ วันนี้ผมนะครับทุกท่าน
ทางที่ร่วมกันนะครับได้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับประทานอาหารและขอบคุณทุกท่านที่ ร่วม ทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ให้คุณพ่อท่านได้พักผ่อน สักครู่ประชาสัมพันธ์ให้ทราบ นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ในสิ่งที่เราเตรียมความพร้อม นะครับ เป็น
พอได้แล้วบุญเข้าทุกส่วนของร่างกาย เข้าทางหูทางตาทาง ปากนะครับอย่างนี้เราก็ได้รับศีล รับพรนะครับบุญจะเข้าทุกส่วนเข้าไปแล้วอย่าให้มันไหลออกนะครับพยายามนะครับที่จะนำบุญที่เข้ามาทุกส่วนในร่างกายนี้ เอาเข้าไปบรรจุไว้ในหัวใจ นะครับเพราะว่าหัวใจเป็นส่วนที่สำคัญ หลอมรวมอยู่ในทุกเรื่องอยู่ในฟังสัญญาณจากข้างบนเนาะถ้าเผื่อว่าเวลาอันสมควรพร้อมกับนะครับที่เราพระคุณเจ้าเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเราก็จะ ที่เรา ทำในเรื่องของการ ใช้น้ำอะไรต่างๆก็เป็นไปใช้ได้ นะครับเนาะนะครับเวลาที่เหลืออยู่ที่ณขณะนี้ นะครับก็คิดว่าพี่น้องตัดสินใจ การทำบุญครั้งนี้นะครับไม่มีใครจะชี้ขาดตัดสินใจ แทนตัวท่านได้ จะมากจะน้อยนะครับผู้ที่มีอำนาจ หาอยากจะให้ก่อเกิดนะครับส่วนประกอบในทางด้านพระพุทธศาสนา นะครับที่วัดบ้านเมืองทองของเรา นะครับ
100 บาทนะคะ ถ้าอ่านรายชื่อรายนามผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ
นะครับทุก นะครับมันไม่มีอะไรที่จะเป็น 100% ในทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งสำคัญที่สุด คำว่าอภัย นะครับ
รายชื่อมาบริจาคเพิ่มเติมนะคะ ก็มีนะคะคุณเศษลาทองนะคะจากโคกตะเคียน 20 บาทนะคะ คุณสมพรพรหมบุตรนะคะจากโคกตะเคียน 50 บาท คุณศรีเมืองสระแก้วนะคะจากโคกตะเคียน 100 บาท แม่หอมอุตสาดีนะคะจากโคกเวง 50 บาท คุณแม่สำลีสุขแสวงจากโคกเวง 40 บาท แม่บุตรสิริเสริมจากบ้านกู่ 120 บาทนะคะ คุณหนูแดงจันอินนะคะจากอีสานพัฒนา 100 บาท คุณแม่เปลี่ยนแสนมาจากอีสานพัฒนา 100 บาทนะคะ
คุณพ่อคำควรคำแก้วนะคะ จากบ้านกู่100 บาท
นะครับ พี่น้องครับเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง อีกประมาณ 5-6 วันเท่านั้นเองก็จะถึงวันดับแล้วพี่น้อง ส่วนญาติพี่น้องของเราที่ไปตกทุกข์ได้ยากล้มหายตายจาก อาจจะไปตกนรกปกไม่อะไรก็แล้วแต่ ที่ได้ปล่อยขึ้นมานี้ยังรอรับน้ำใจยังรอรับทานจากพี่น้องโน้นนะพี่น้องจ๋า นะถ้าแดงน้อยเราก็ทำน้อยๆไปปลาอาหารมาเป็นหม้อหรือเป็นปิ่นโตอะไรก็แล้วแต่คนวันนี้เราจะได้อุทิศบุญให้กับญาติของเราด้วยที่ล่วงลับไปแล้วตอนนี้ เชื่อเหลือเกินว่าญาติของเรามารอรับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราอานิสงส์มากจริงๆครับมากจริงๆเลยพระมากเท่าไหร่อานิสงส์ก็มากไปเป็นเงาตามตัวฉะนั้นพี่น้องอย่าขาดนะอย่าขาดนะทุกวันพระภายในเดือน10นี้เราอุทิศบุญให้ได้เนาะสาธุสาธุจ้ะ ก็ดูพระสงฆ์ด้านนู้นหน่อยเนาะ ว่าครบไหมนั่งครบไหมพอไหม น่าจะเต็มบึบเลยเห็นพระสงฆ์มากมายจ้ะ สำหรับขั้นตอนที่จะทำพิธีทางพุทธศาสนานี้ ตาชูก็จะขอมอบหมายให้ พ่อกำนันและพ่อกำนันก็จะได้ทำพิธีไป
พี่น้องวัดบ้านโนนทองและพี่น้องจากหลวงพ่อเทียนในช่วงนี้ถือว่าพร้อมผมเองก็ขอเรียนเชิญนะครับ
2,000 ปีที่พ้น จะไม่ดับสิ้นหลุดลงหรอกนะ หากพวกเรายังมีทานศีลภาวนา ทั่ว โลกา คงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง2,000 ปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน จง นิวรณ์และภาวนาว่า พุทโธ พุทโธ สัพพัญญูตญาโน ธัมโม โลกุตตโรวโร สังโฆมัคคา ภะลาโทจา อิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสะ นุภาเวนะ สัพพะ ทุกขา อุปัทวา อันตรายาจนาสันตุ สัพพะสุขี ภาวันตุโน ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มยังพันเต วิสุงวิสุง ลักขณา ทายา ติสารเนนะสาหา ป ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจศีลา นิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจา มา ขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิทุติยัมปิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตาติยัมปิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ